สวัสดีค่ะ คุณตามาอย่างน้อ
มาเป่าตั้งให้เขา
โอ้สร้างบ่ม่วน
บ่ม่วน
พายม้าเหล็กนะคะ
เป่าแล้ว
เป่าแล้ว แต่ยายลุงเพิ่นว่าเอาอันนั้นให้กินกับบ่กินติ
บ่กินแล้ว
อีหยังก็บักขาม
โอ้จะได้กินนั่นตัดไม้ไผ่มาเป่าให้เป่าใส่ไม้ไผ่ให้กิน
เออ กิ
กินแล้ว
นแล้ว
กินไม้ไผ่กินแล้ว
มันไข่บ่เนาะคือคนติเนาะ เฮ็ดจังได
ไอ้จังซั่นเหรอวะ เฮ้ยเนาะ
พายม้าเหล็กนะคะ
บ่งามมื้อนั้นก็ วางมือกับดินเลย
ท้องก็บ่เสีย แต่ว่าหัง
จังซี่
สิบ่ม่วนน้ำโตเนาะ
พอเป่าไปพักเดียวขี่ออกโตดออก กินตลอดเลยวันนี้
ซื่นเลยติ
กินเลย เขานั่งเบิ่งซื่อๆอันใดมันกินบ่กินบ่ฮู้
บ่ฮู้แล้วถ้าบ่แม่นคนเฒ่าเนาะ
ก็มีแล้วเฮ็ดจังไดเอา ถ้าเป็นจังซี่
พ่อใหญ่ก็มาเบิ่งเอาอันตัว เนาะบอกลูกบอกหลานท่านตัว
เป็นจังซี่หามาให้เอา หมอฉีด ถ้าฉีดแล้วใช่แน่
นะคะพายม้าเหล็กไม่สบายนะคะคุณตามาดู
เป่าเบิ่งก่อนถ้ามันอยู่ก็คืออยู่คันเป่าบ่อยู่จังค่อยว่ากันใหม่
อ้วนแห้งน้ำ แต่ว่าเขาไปหาใหม่ได้ใหม่บ่สัน
โอ้ยหามาได้มันสิกินติ
มันบ่กิน
บ่กินดอก
โอ้แต่มันกินกอไผ่ก็ตัดกอไผ่ให้กินเร็ว
แต่ก็ไผที่นั่น
เออ ตัดลงโหลดของเจ้าของปลูกไว้ให้สร้างนะอยู่เฮียนนี่ปลูกไว้กินหมดได้ถ้าสร้างบ่ม่วนนี่ตัดให้หมดบ่ได้อันนี้นะบ่ได้เสียดายแล้ว
บ่ม่วนต้องตัดให้กินแหละ เขาตัดให้กินก็กินธรรมดาละเนาะ มันสิมี ขี้แมงวันหยังขี้ใส่ แต่มีขี้แมงวัน ขี้ใส่อัน ใบไผ่ก็ไข่อยู่ดอกตัดก็ตัดซื่อๆบ่มีวิชาพอตอด
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะพายม้าเหล็กไม่สบายนะคะ คุณตามาดูนะคะ คุณนายไปเห็นอย่างมานี่คือเปียกมันยอดมันแยดเถอะฮะไปเล่นน้ำมาแท้ๆแล้วนี่
ขี้ฮ้อนแล้วมื้อนี้
ฮ้อนฮ้อนดี
ขี้ฮ้อนคัก
พุ่นอีกตัวหนึ่งพุ่นกับฮ้อนคือกันนั่น มาแตะเล่นสายบุนี่
เนี่ยเวลาจะ
ฮะ
ลุกขึ้น มาพี่
<laughs>
มาพี่ อาบน้ำคือกันเลยมา
ย่อยแล้ว ย่อยดุนละตินี่
นานแล้ว2-3 อาทิตย์กว่า
2-3 อาทิตย์
มีบันไดไปยังตัดตึง
ตัดอันนั้นเลยเหลียวหอย
วันนี้มากวน
ตัดตัวใดมันอันนี้ก็ตัดออก ให้มันต่ำๆเอา
อันไหนคันมีบันไดนี่ คาดแล้วก็ตัดเอาตัวสูง
เอาลงให้มันกิน
กินหลายงานแล้ว
ก็บ่ฮู้ในเขาเนาะจักเขาสิเป็นหยังทางใน ตั้งแต่ นอนเมื่อตอนเช้านะคะแม่ควรเพิ่นว่า นอนตื่นสาย บ่สำบาย
ปกติไม่เคยนอนตื่นสายนะคะมาเห็นเมื่อเช้านี้สดใสมากเลยนะคะ
อ๋อปกติ บ่นอนตื่นสาย เด้ต้นกล้วยกินบ่สั่นเฮาบ่ให้กิน
เอานั่นนะ
เอาภาพไปให้ดู
ยอดอ่อนมันติให้จังได โอ้ ฟันต่ำๆหลุดเป็นหยังเดี๋ยวมันก็โป่งใหม่
ปูก็บอกฟัน
ฟันต่ำๆฟันออกเลย เดี๋ยวก็โป่งใหม่ขึ้นใหม่ตัว
วัดมาแบบเดียวเป็นไม่เอาเด้อ
ขอคุณปู
ใจอีกแล้วเนาะ
ค่ะ คุณปูนะคะสะดวก
หา คุณปู่หาไม้นะคะให้
นะคะขอ คุณแม่บัตเตอร์มากเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจที่มาเป็นสะพานบุญให้นะคะขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ
พายม้าเหล็ก กินนะคะ ออกเด้อท่องโอเพชร คนแก่นะคะเลี้ยงช้างก็จะรู้นะคะว่าช้างเป็นจังใดจังใดเพิ่นสิหาหยังให้กิน อันเด็กน้อยเกิดใหม่กับผู้หูผู้บ่หูแม่นบ่พ่อใหญ่
เออแล้ว
บางคนก็หูบางคนก็บ่หู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธละลายธัมโมละลายสังโฆละลายละลายด้วยนะโมพุทธายะพุทโธละลายธัมโมละลาย สังโฆละลายละลายด้วยนะโมพุทธายะนะโม พุทโธละลายธัมโมละลายสังโฆละลายละลายด้วยนะโมพุทธายะโอมละงำงับสวายะปฏิปัสสะสวายะโอมละงำงับสวายะปฏิปัสสะสวายะโอมละงำงับสวายะปฏิปัสสะสวายะ กินแหละหายให้ช่วงให้เศร้า
นั่น กินแล้ว ไว้
ตัวมันก็ไหลออกมาก็เข้าตาปุ๊บ
อยู่เฮียนนี่ตัดกินจนมาเป็นหมดแล้วก่อนนั่น <laughs> สร้างว่าสำบายตัดให้กินหมด <laughs> พ่อใหญ่อุดตัดจนมาเป็นหมดปลูกไว้ให้สร้างนั่นคนกินแน่สร้างกินแน่
ปีก่อนก็ปลูกไว้ให้ช้างนะคะ
ยามสร้างบ่สบายมัน
เออยามสร้างบ่สำบายตัวใดกินได้ก็ตัดอย่างเดียวนะ
หญ้ามันบ่กินได้เวลามันเป็น
แม่น
สร้างเป็นอย่าให้เป็นเลยคนเป็นดีกว่ามันให้เป็น
แม่นน่ะสร้างเนาะเฮาบ่ฮู้ว่าเขาเจ็บเขาเจ็บเขาปวดหม้องใด แต่ว่าคนก็ยังสิบอกถึงแน่ เจ็บท้อง ก็พายม้าเหล็กไม่สบายนะคะคุณตาก็เลย มา ดูนะคะ
เป่าหล่อหมดขวดหนึ่งแล้ว เป่าใส่
เป่าใส่ง่วงมันติเฮ็ดจังได๋
บ่แล้วเป่าใส่อัน ใบไผ่นี่แหละ
โอ้เป่าใส่ใบไผ่โอ้เข้าใกล้บ่ได้เนาะ
มันตกใจกับเป่ากับเป่าโตมันตีแต่อยากให้มันกินนะ อยากกินไปในท้องเลยนะ เขาเราขวดหนึ่งแล้ว
ให้เลือดลมแล่นเนาะค่ะเพิ่นว่าเป่าเหล้านี่ กินลงไปกับน้ำทองกับวูบวาบ
มันสร้างบ่หลายดอก 2-3คำนี่ดอกแต่ว่ามันคนมันย่างกาย
เลือดลมกับแล่น เป็นยาเหมือนกันนะคะ เหล้าขาวนะคะ
เป็นยาเพราะเรามีคาถาเป่าด้วยเป่าใส่ด้วย
ตังอย่าไป
พอมันไปใช้น่ะ
สิไปใส่หม่องตังตังตัง
แลนน้ำพอมัน
ไปแล้ว
อยู่สิ โอ้ใส่หม่องก็ถือดีเด้อถ้าหม่อง
เออมองถือกตัวพ่อใหญ่ถือกอยู่ช่วงนี้ โอ้ยปวดบ่หวาดบ่ไหวพุ่นแล้วแต่มอง3 5 มื้อเช้านี่โอ้ยเอามาเฮ็ดปลาแดก
นั่นสามหา
<laughs>
ยามนี้แหละยามหาปลา
เออเอามาเฮ็ดปลาแดก อยากได้ปลาแดกพุ่นเลยเพิ่นไปใส่
แต่ว่า น้ำถึงมูลแล้วบ่มีเหือก็จังว่าแหละ
แม่น
เฮายามนี้เฮาย่างใส่ได้ ปลานี่ถือดีนำกัน นี่เขาใส่2 หานั่น ชั่วโมงเดียว
เอาบ่หมด
ชั่วโมงเดียวกู้ขึ้นมานี่โอ้ยแกง2-3ถ้วย
ข้าวลากเลยติ
อยู่นำเขาซื่อๆดอกกันสิลงไปใส่หม่องเขาก็โทรกลับคืน
หมดไว้แล้วรุ่นนี้ให้ลูกให้หลานหาให้กินก็ได้ดอกบ่ต้องไปใส่ดอก
เขากลัวเขายันไว้ช็อกตาย
เออหมดอายุแล้ว
พุ่น
ไปก็เจอความหนาวเป็นแนวใหม่อีกก็ยากเขาอีกล่ะ
แม่ไอ้ที่อยู่เมืองนอกกันโอ้มันนั่นถึกเขา บนเราจน หมู่อยู่เฮียนก็บอกซื้อนำ
<laughs>
คุณตาอยู่ไหมไปใส่มองเอ้ย ไอ้ อีนกแลนไปนำ เอิ้นคุณว่า
ก็เป็นกำลังใจให้ม้าเหล็กนะคะ หายเร็วๆ กินยา ปกติ
ก็ขอบคุณแม่ๆ FC ที่ เป็นห่วง ขอขอบคุณหลายๆ บ่เป็นหยังหรอว่ากินได้กิน
กินยาแล้วกินไผ่แล้ว
ได้ไผ่หลายคำแล้ว
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
อายุเขาก็จังว่าละ
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ฮู้จักว่าอันตัวใด